สองปีที่ผ่านมาก็ถือว่า
พักยาวๆ
หนักหน่วงใช่ครับ
พักผ่อน
ก็ถือว่าเป็นช่วงที่ได้กลับไปทบทวนชีวิต ตอนนี้ถึงเวลาแล้วที่เราต้อง comeback กลับมา
ครับ
ครับผม
ครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ พวกเรา Sixty Miles ครับผม
ผมฟลุกร้องนำครับ
เป็นพี่เล่นคีย์บอร์ดนะฮะ
ครับผมโดมเล่นเบสครับ
ครับมีมือกลองครับ
เบิ้มครับเล่นกีตาร์ครับ
สองปีที่ผ่านมาก็ถือว่า
พักยาวๆ
หนักหน่วงใช่ครับ
พักผ่อน
ตั้งแต่ สองพันสิบเก้า ครับผมยาวจนถึงเนี่ยตอนนี้แหละ
ก็ถือว่าเป็นช่วงที่ได้รับเออได้ได้กลับไปทบทวนชีวิตอ่า
ได้รับผลกระทบนะ
เออ
ใช่ก็เลยคิดว่าอ่ะตอนนี้ถึงเวลาแล้วที่เราต้อง comeback กลับมา
ครับ
ครับผม
ครับอัลบั้มนี้แนวเพลงจะเป็น disco funk นะฮะ
ครับ
ก็คือเอาจริงๆมันก็คืออ่าถ้าใครเคยฟังตั้งแต่เวทมนต์
เวทมนต์จักรวาล
จักรวาลที่จริงตอนนั้นเราจะเป็นความ disco pop อยู่แล้วฟังง่ายๆแต่มีความดิสโก้อยู่ในตัวนะฮะแต่พอเรากลับมาครั้งนี้เรารู้สึกอยากให้มันเข้มแข็งขึ้นโตขึ้นเนาะด้วยวัยที่เราโตขึ้นจัด
จัดจ้านขึ้นนะ
จัดจ้าน
จ้านเราก็เลยเพิ่มความฟังไปด้วยนะครับให้มันเหมาะกับเนื้อหาที่เราจะสื่อนะครับ
ด้วยความที่ชื่อเพลงเนาะ
อ่า
ยับเนี่ยครับแล้วก็จะเป็นใครไปไม่ได้ในปี สองพันยี่สิบสอง นี้ต้องคนนี้เลยพี่เป๊กซิลนะครับผม
อืมซึ่งเอาจริงๆการที่ได้พี่เป๊กมาก็คือเหมือนว่าในช่วงในช่วงสองปีนี้แหละที่เราหายไปนะฮะก็ก็ได้รู้จักแกเนาะ
ซึ่ง อืม ครับ
ใช่ แล้วเบิ้มก็ได้ไปทำงานกับพี่เป๊กที่ค่ายเพลงครับ
อืม
อืม
ครับ
อืม
ครับ
ทีเนี้ยชีวิตประจำวันก็ยับทุกวันเราก็เลยได้เพลงนี้มา
อ่า
ก็ยับ
สั้นๆเลยยับ
ก็สนุกสนุกนะ
สนุกดีสนุกดีเพราะว่าเอาจริงๆคือตอนตอนแรกอ่ะเราเราเราคิดว่าเพลงเนี้ยมันเป็นเพลงปาร์ตี้เนาะ
สนุกสนาน ครับ
แล้วเราคิดว่าเนี่ยเหตุผลที่เราคิดคิดว่าจะหาคนที่ปาร์ตี้คนหนึ่งก็ไม่มีใครเป็นไปได้จากพี่เป๊กใช่ไหม
ครับ
ใช่
และมากไปกว่านั้นคือเราไม่ให้เราไม่ให้แกมาร้อง
อ่าแกมาแล้วอ่า
เราให้แกมาแรปอ่า ซึ่งท่อนแรปแกก็แต่งเองแกขอแต่งเองเลยนะเพราะว่าเพราะแกรู้สึกว่าแกน่าจะสาธยายความ
อืม
ยับ
ยับได้มากที่สุดอืมซึ่งถ้าถ้านับย้อนกลับไปอ่ะในประวัติศาสตร์เพลงไทยเนี่ยพี่เป๊กน่าจะแรปครั้งล่าสุดคือชนะดอย
อืม
ใช่
อืม
หลังจากนั้นก็คือเป็นเป็นหมู่เฮาก็ถือว่าได้รับเกียรติอย่างมากนะฮะจากพี่เป๊กที่ที่มาร่วมกับเราแล้วก็ถือว่าเป็นงานที่สนุกยับตั้งแต่ต้นเขียนเนื้อจนถึงจบ
นานมาก
เอ็ม วี ครับ
อ่า
เราก็จะพูดถึงคนที่เหงาเหงามา
โดนเทมา
นะโดนเทมาหรืออะไรอ่า
โดนเทมา อ่ะ มาเที่ยวสถานที่สถานที่หนึ่งนะ แล้วก็เฮ้ยเจอเพื่อนมงเพื่อนใหม่
ก็คือเพลงเพลงนี้เราพอแบบว่าเราจะเหมือนจะเชิญชวนคนที่เหงาคนที่เศร้านะฮะมาด้วยกันแต่ว่า
เออ
มาเจอเพื่อนใหม่อย่าไปอยู่อย่าไปอยู่ทนเลยกับความเศร้าคุณกลับบ้านไปคุณก็เหงาอยู่กินกันก่อนดีกว่าอะไรประมาณ
อ่า
อ่าก็คือเป็น feeling ที่แบบว่าที่อยากให้กำลังใจ
อ่า
ผู้คนที่เหงาที่เศร้าไม่ว่าจะเป็นคนที่โดนเทมาหรืออะไรเนาะหรือว่าคนที่แบบอาจจะมีเพื่อนที่ที่เหงาที่เศร้าเหมือนกันก็คือเป็นเพลงที่ทั้งเหมาะกับคนโสดและคนที่มีเพื่อนที่อยากจะ
อ่า อืม
ปาร์ตี้ด้วยกันอ่ามาเจอกันกระแสตอบรับก็ถือว่าค่อนข้างดีเนาะก็ค่อยๆกลับมาดีนะฮะเพราะว่าเอาจริงเราเราหายไปนานแล้วก็ใช่ไหมหลังจากแบบปล่อยไปก็จะมีเพื่อนๆพี่ๆน้องๆบอกว่าเพลงแบบกลับมาแล้วเนาะรอฟังอยู่เลยอะไรเงี้ย
ใช่
หนึ่งใน top comment ก็จะถามว่าพี่เป๊กยับจริงไหมหรือว่าแสดง
อ่า
อ่าแล้วก็ในแก้วน้ำเปล่าหรือว่าอะไรอ่า
อ่า
อ่ะคอมเมนต์กันมานะ
เออ ให้ทายมาแล้วกันนะว่าเป็นอะไรเดี๋ยวจะพี่เป๊กแกจะรอไปตอบทีเดียวเลยนะ
อ่า
เออ
ตอนนี้ที่เรากลับมานะฮะคือเราเราที่เราคุยในวงเนาะเรารู้สึกว่าเราอยากจะเป็นดิสโก้
ฟัง
ฟังดิสโก้เต็มตัวอะไรเงี้ยเราก็เลยคิดว่าเออจากนี้ต่อไปอ่ะ
เต็มตัว
ผู้ชมก็จะได้เสพในสิ่งต่างๆที่มันเป็นเราแหละแต่ว่ามันจะมีความหนักแน่นมากขึ้น
อืม จัดจ้าน
จัดจ้านมากขึ้นแต่ว่าจะมาเมื่อไหร่นั้นขอให้ทุกคน
ติดตาม
ติดตามพวกเรา
ติดตามและดันเพลงนี้ให้มันไปได้ก่อน
อ่า
ฝากผลงานเพลงยับหรือ Cheers ครับผม feat PexZeal นะครับผม ฝากช่องทาง Facebook ของพวกเรา sixty Miles ด้วยครับผมที่ หกสิบ Smile แล้วก็ ไอ จี นะครับผม หกสิบ Miles Band แล้วก็มี ช่องทาง YouTube Channel ของพวกเรา sixty Miles นะครับผม หกสิบ Smile นะครับผมไปฟังเพลงยับไปช่วยกันกดไลค์กดคอมเมนต์กด Subscribe ด้วยนะครับผมฝากด้วยครับ
อยู่กินกับฉันดีกว่าไหมยังไงก็ไม่เหงากลับบ้านตอนนี้ก็มีแต่ช้ำเที่ยวยิ่งเมาอยู่กินกันไหม just one night ปล่อยใจฉันถึงเช้า